ละแอดว่าซั่นกำลังเข้ามาอีหยังละแอดโอ้ย
อืม
คุณเครือวันจะบ่รู้บ่
เลขอยู่นี่เขาสามงวดละ
เพิ่นถือเก้าศูนย์เจ็ดพุ่นแหม่ งวดวังนั้นน่ะกะจังหวานได้ล่อเลขสร้างอยู่เนี่ย
ถูกมาสามงวดแล้วนี่งวดที่สี่นี่
เลขหนูช
พี่น้องท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับทักแชท add ไลน์มาตามเบอร์นี้ได้ครับเด้อกินแล้วปึ้งปังปึ้งปังมีเหือมีแห้งพี่น้องครับแอดเฮฮาพารวยกินเป็นประจำนะครับหลายกระปุกแล้วนะครับอู้กินแล้วมีเหือมีแห้งพี่น้องเอ้ยจะมันดีคักดีแน่นะครับสนใจทักแชท add ไลน์มาตามเบอร์นี้ได้ครับเด้อนี่ครับ
อบเก้าเจ็ดสองเด้อจ้าซื้อไว้แล้วว่าซั่นคุณพรสนก นั่นละเพิ่นว่าอันปูสิให้เพิ่นสามงวด เพิ่นถูกมาแล้วสองงวดบัดนี้งวดนี้ก็คืองวดที่สามจากคุณเครือวัน
หน้าฝนเลยเจ้าสันคุณประภัสสร หน้าฝนผัดบ่ได้ไปไสที่บ้านนี่
เป็นหยังค่าฝน
ข้าฝน
เอามันก็บ่ตกซุมื้อเด้อ หน้าหนาวดีที่สุดผู้ใดก็เลือกหน้าหนาวเนาะ
อืม
เพิ่งมาเห็นจ้า จ้าจ้า เอารออยู่เตรียมพร้อมพร้อมตั้งกล้องถ่าดิเดี๋ยวนี้ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ถ่า อัน ใจเย็นๆเด้อจ้าพี่น้องอย่าให้อย่าฮ้อนคืออากาศเด้อ
อืมแท้บ่แอดอันนี้จักคือกันเด้อ
เป็นคนคิดเอง
ได้บ่ได้ก็อยู่กับเรานะครับ เพราะว่าบ่ได้จัดฉากอีหยังเลยนะครับ
ถ้าฟังพร้อมกันนี่ล่ะ
เห็นแสง เห็นแสงสีแดงม่วงตรงกล้อง
นี่ใส่ล่ะมัน สะท้อนแสงแต่
ไม่ครับแอดมัน มันเป็นน้ำมันโทรศัพท์ครับโทรศัพท์จังนี้สิมีแสงสีแดงม่วงของขวง เนี่ยนะครับ
มันเทาบ่
บ่มันต้องเป็นแต่พัดซื้อมามันจะเป็นแสงสีแดงม่วง เห็นแสงสีแดงม่วงม่วงตรงกองไม้ครับแอด
อืม ใช่ล่ะ
มันมันเป็นน้ำกล้องนะครับกล้องตัวอยู่ไล่สด YouTube นี่เป็นน้ำกล้อง คันเป็นตัวเลขสิคืออยู่นะครับคุณ <laughs> คุณพงษ์ผู้ท่อนผ้าโชค <laughs> เป็นตัวเลขบ่ครับ ถ้าเป็นแสงของขวงนั่นเป็นเป็นน้ำกล้องผมนะครับ เป็นน้ำกล้องผม
ดวงคืนนี้ดีล่ะสามงวดแล้วเล่า
อืม
ตีไปยังไงกับแม่นไหม งวดวังเก้าศูนย์เจ็ดน่ะเราฝันว่าอันผู้เฒ่านุ่งชุดขาว แล้วก็มีงูสามตัวเลื่อยออกทางหน้าเลื่อยบ่เลื่อยหมูบเลื่อย เลื่อยชู้ข้อทั้งสามตัว
ยกข้อ อืม อืม
บาดนี้มีคนมาตี ตายตัวหนึ่งว่าสั่น อ๋อน้องหนูอลิชาเมื่อไหร่จะบินมาเที่ยวที่ออสเตรเลียอีกจ้าสั่น
อืม อ้าวฟิเดลฟิเดลเป็นยังไงฟิเดล สำบายดีบ่ สวัสดีค่ะคุณมิตร
น้องอลิชานี่กับอ่าน้องเบลนี่
นิดหน่อย
วีวีซ่าสิขอยากก็พอกับแม่
อืม อืม
ก็บ่รู้ว่าไปตอนใดสิขอสิขอได้ง่ายบ่เพิ่มวีซ่าแต่พ่อกับแม่ขอได้สามปี ก็เลยวีซ่าสิหมดถิ่มซะได้บ่นี่
ครบรอบปีแล้วครับ เดือนพฤษภาคมวันที่สิบสองนี่
อ่า
ยังมีอีกสองบาทนี่
ค่ะปีนี้ได้ไป
ทั้งอยากไปทั้งบ่อยากไปย่านเบาหวานไปขึ้นอยู่ออสเตรเลีย <laughs> เอายาไปกินได้บ่บุ
สวัสดีค่ะแอดทั้งสองเพิ่งเข้ามาจ้า ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโอภาสพารวย อันนี้คือสิแม่นซื้อคนมีช่องเนาะจ้า
อืม
โอภาสพารวยประสัน
คุณพงศธร พงภูธรพาโชคนี่ก็สิมีช่อง
แม่ลาดรวยเนาะบ้านหลังใหญ่บ่รวยดอกจ้ากับธรรมดาบ้านเมี่ยงเพิ่นนี่ล่ะ
ครับก็เฮ็ดเฮ็ดคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้อยู่นะครับ มันจะจำเป็นก็ต้องเฮ็ดนะครับ มีพอได้เฮ็ดก็เฮ็ดไปซั่นล่ะครับ อืมก็อืม
ธรรมดาบ้านเมี่ยงเพิ่นนี่ล่ะจ้า
อืม คันบ่เฮ็ดก็สิบ่ได้อยู่นะครับ มันก็ไว้ขอนๆแล้ว ผู้ลูกเขาก็ไว้สิเก่ากลางแล้วดิ ผู้ลูกก็ได้ ผู้พ่อก็ขอนแล้วก็ได้มีพ่อได้สร้างก็สร้างซะ
นั่น นั่นแหละโอ้คนสวยอยู่ดอกมามามาน้องขวัญ
มามาผู้ใดสินั่งเป็นหมู่น้องขวัญน่ะ
ความหวังทั้งหมู่บ้าน
อืม
ความหวังของเฮาบาทเนี่ยฝันบ่ฝันก็มาบอกพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นแน่เพิ่นถ่า
คือบ่ฝันล่ะแม่
อืม
นะ
คือบ่ฝัน
นั่นมาแล้วจ้า
อืม อ่าบ่
น้องขวัญ
มีหยังก็เว้าสู่ฟังตัวล่ะ
อ่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะมาแล้วจ้าพี่น้องมานี่อ่ะมาฟังน้ำกัน
สวัสดีครับ คนสวย อืม
คือบ่ฝันเนาะวันนี้
เป็นจั่งใดล่ะปู่บ่ไปหาบ่คือจั่งใด
บ่ เป็นจังใด
มิดเลยบ่ไปเลยบ่ฝัน
อืม
กินอิ่มแล้วบ่ไปหาบ่เหรอ
อืมคือเป็นจังสั่นล่ะฮะใกล้แล้วดิล่ะปู
<laughs>
คือใกล้แล้วล่ะเนาะมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดแล้ว
อืม
สิมาบอกตอนใดยามใดเนี่ย
มันสิบอกจ้อๆคุณบอก
จ้อจ้อติบัดนี้เฮาก็สิได้โทรถามนี่บัดนี้สิรับโทรศัพท์บ่เล่นเล่น
อืม
จ้า
สงกรานต์
ลาบ
ปก
<laughs>
<laughs>
ติแล้วน้องขวัญนี่เป็นคนมักซื้อเลขบ่
มัก
มัก
ซื้อสุงวด
ซื้อซุงวด
<laughs> ซื้อสุงวดยังบ่ถือกมาแต่มาถือกนี่ล่ะ
หัง ห้องก็มาถืออยู่นี่
แม่นจ้ะ
เพิ่งมาถือเลขมาเทศงาน
แม่นมาเฮ็ดงานก็หัวแต่มาถือกมาเฮ็ดงาน
ครับ
ซื้อประจำ
อืม
ซื้อประจำหังบ่ใครถือ
แฮ่งบ่ค่อยถือก
มันถือ
มาถืออยู่นี่
แม่นฝันก็บ่ก็มีงวดแม่นแน่บ่แม่นแน่แต่ว่ามาอยู่นี่ล่ะถือก
ครับ บัดนี้บ่ฝันนี่เฮ็ดจังใดบัดนี้เฮาค่อยสิได้ให้เพิ่นเพิ่นคือรอเฮาคัก
อ๋อ
บ่ฝันแต่ว่าก็รอแต่ว่าบ่ผิดหวังดอกเพราะว่ามีในใจอยู่เพราะว่าแต่ว่าก็ก็ได้อยู่
แน่ จ้ะ
มื้อมาไหว้ปู่หั้นล่ะ
ครับ
แต่ว่าเห็นบ่ทันได้คักปานใดก็เลยบ่ทันได้กล้าบอก
เอาคือเว้าในใจซะคลิปนี้
อืม บอก
เอาเลขในใจเว้าสู่เพิ่นฟังหาลางเทื่อ
<laughs>
อ่าๆพ่อเพิ่นได้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
มันมัน อืม
เลขในใจ บ่ทันได้ฝันแต่ว่าก็มีเลขในใจ
บ่บ่ทันได้ฝัน
เอาเลขในใจลองเบิ่งเนาะหาฝันเฮาก็สิได้นำกันอีกคลิป
บ่ทันได้ฝันอยู่
อ่ะให้
อีกเทื่อนึง เพราะว่าเฮาบ่ได้จัดฉากบ่ได้ปรุงบ่ได้แต่ง
น้องขวัญเขียนให้ ให้น้องขวัญเขียนให้
เอาน้องขวัญเอาลายมือคนดวงเฮงเนี่ยเอา
เลขในใจ บ่บ่บ่บอกก็ได้เขียนให้ก็ได้
อืม เขียนให้เลย
อืม
เพราะว่า
เป็นเลขในใจนี่เลขปูคือเก่าแม่นบ่
จ้ะ มัน
เป็นจังใดคือว่าในใจนี่
แต่ว่ามันก็ฝันอยู่แต่ว่ามันก็บ่คักปานใด
อืม
อืม
ฝันเห็นบ่คักบ่คือหว่างหนึ่งหั้นเลยบ่ทันได้มั่นใจ
บ่ทันได้มั่นใจ
ว่าสิแม่นเลขปู่บ่รึบ่แม่น
อืมอืมอืมก็ยังบ่ผิดหวังดอกพี่น้องบ่ผิดหวังบ่ผิดหวังยังมีอยู่ ยังมีอยู่ คือเขียนตัวน้อยแท้
อื
ฮะ
ม
เอาตัวใหญ่ๆเมืองเกื้องแกงอิ่มนะเต็มห
ตัว
<laughs>
น้ากระดาษเลย นี่ลอกค่อยได้คู่นี่คู่เดียว
นั่น
จ้ะมีตัวเดียวนี่ล่ะ
อืม
อืม
อย่าเอามือบัง เอาพี่น้องบาดนี่แคปหน้าจอ มันเป็นจังใดจังจังเป็นเลขตัวนี้น้องขวัญเว้าสู่พ่อฟัง
เพราะว่าฝันก็ก็ ก็ฝันก็แม่นความฝันนั่นล่ะเพราะว่า ว่าเพิ่นไปท่าเอานำ
ครับ
ไทบ้านนั่นล่ะสองคนผู้หญิงสองคนเพิ่นไปท่าเอานำก็เลยบัดนี้ท่าโดนเพิ่นก็เลยว่าไปเฮาเมียบ่ทันได้ได้ดอกว่าซั้นเพิ่นว่า
ครับ
ก็เลยว่าสิให้อยู่ดอกอีกสองสามมื้อเด้อค่อยสิให้ก็เลยบอกเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ก็
ก็เลยเอาจับเอาความนี่
จ้ะก็เลย
ที่มาของสองสาม
แม่นก็เลยจับเอาความนี้
อืม ค่ะ
แต่ว่าก็ อีกห่าเที่ย <laughs> รอติดตามไปอีก
เหลืออีก
คันแม่นเกิด
เที่ยปู่
จักมื้อ
ว่าบ่ฝันนี่
เพิ่นมาให้ตัวใหม่ คันแม่นเกิดว่าบ่ฝันก็
น้องขวัญสิซื้อตัวนี้เลยแม่นบ่
ก็ตัวนี้ล่ะ
ถือบ่ถือก็ตามเนาะ
แม่น
ถือบ่ถือก็อย่าพี่น้องฟังเอาเด้อครับ นี่สองสามมื้อ แม่นบ่เพิ่นว่าอีกสองสามมื้อ
เพิ่นว่าอีกสองสามมื้ออีกสองสามมื้อก็ได้ดอกเพิ่นว่าก็เลย ก็เลยตีเป็นเลข
ค่ะ
มันก็บ่แน่แล้วเนาะ
<laughs> จักมัน
ถ้าถ้าเพิ่นบ่มาบอกอีกบ่มา เข้าฝันอีกก็ถือว่าแม่นตัวนี้ล่ะ
จ้ะกับกับ
ซื้อตัวนี้ล่ะพี่น้อง
สิซื้อตัวนี้ล่ะ
อืม
เดี๋ยวเฮาค่อยเที่ยวโทรไปหาน้องขวัญเอาหรือว่าจังสั้นก็อยากไปเห็นบ้านเห็นเฮียนเพิ่นก็ตามไปเลยล่ะพี่น้อง
ให้ไปบ่บูย่านไทเฮียนเห็น <laughs>
ก็คิดว่าตัวนี้แหละแต่ว่าก็ฟังถ้าฟังเบิ่งก่อน
เอา ครับ
แต่ว่าก็ก็คิดว่าปู่ยังบ่ทันได้ไปบอก
ครับ
อาจสิว่ามันสิดัง อาจสิไปบอกจ้อๆก็ได้
ครับ
ความคิด
ครับ
ความเชื่อ
ความเสีย
จ้ะ
จ้ะความมั่นใจเจ้าของ
ครับ สองสาม
สองสาม
พี่น้องเม็ดเดียว
อีกจักสองสามมื้อก็ได้ดอกวางสิแม่นบ่
จ้ะ จ้ะ
มีคนอ่ะ ไปถาม
แม่นมีคนมีคนไปถามเขาจะว่าไปถาเอาเงินนำว่าซั่นเพิ่นว่ามาถาเอาเงิน มาถาเอาเงินไปเฮาบ่ทันได้ได้ดอกเพิ่นเลยชวนกันกลับบ้าน
อืม
บัดนี้ก็เลยเอิ้นนำก้นเพิ่นว่าสิให้อยู่ดอกสิได้อยู่สองสามมื้อก็สิได้ดอกก็เลยว่าจั่งซี้
โอ
บอกเพิ่นเพิ่นก็
ค่ะ
้
เลยไปก็เลยเจ้าของก็เลยหูเมื่อ
อืม
ตื่นสะเดิดตื่น
อืม
ก็เลยว่าบ่ทันได้คักปานใดบ่ทันคักใจ
บ่ทันได้บ่ทันได้คักปานใด
จ้ะ
ก็คือคิดว่าเพิ่นมาบังซื่อๆ
มาเลย ครับ
บ่ทันได้แม่นตุคัก
อืม
เอาพี่น้องฟังไว้พิจารณาไว้ฮะ อยากหยิบก็หยิบไว้ลอตเตอรี่น้องขวัญท่านได้เอาไว้ไปจักบาทจักโตไปนี่
บ่หาไปหาบ่ทันได้บ่เห็นเลยบ่มี
นี่
เลขสองสามเนี่ย
จ้ะ
เอ้าเป็นจั่งซั้นบ่
มันหายากที่ตัวเลขสองสามนี่ตัวเนาะ
ถ้าน้องฝันอย่าลืมบอกเด้อแอดขอบคุณจ้าว่าซั่น
เอาสองสามนี่ไปไปเสี่ยงก่อนเด้อ
ไปเสี่ยงมึงก่อน <laughs>
เสี่ยงมังกร เดี๋ยวน้องขวัญคันบ่ได้ไปเฮียนหาก็สิโทรหาเด้อเพราะว่าสิหยุดจักมื้อ วันที่ใดค่อยสิได้มาทำงาน
มื้ออื่นมาบ่
บ่บ่ได้มาจ้ะ
หยุดเริ่ม
ยาวไปจนฮอด
ยาว
สิบเจ็ดบ่
ฮอดสิบเจ็ดมั้งเพิ่นว่า
สิบหกกับวันหวยออกเขาก็ต้องหยุดอยู่แล้วอืม
บ่ได้ยินเสียงสร้างเฮอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เฮตั้งแล้วเนาะเฮ้อ
สร้างเนี่ย
เออเสียงเฮตั้งแตกสามตัวเนาะ
เอาขอบคุณน้องขวัญหลายๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สองสามตัวเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง
สองสามตัวเดียวเม็ดเดียวโคโลพี่น้อง
จ้ะกลับน้ำ เนาะเลขตัวเดียวนึงเนาะ
ครับ
กลับพร้อม
กลับพร้อมพี่น้องกลับพร้อมน้องขวัญบอก